ค่ะนี่ก็จะมาแชร์วิธีการทำความสะอาดเครื่องชงกาแฟ Gaggia Milano สามารถที่จะตั้งค่าล้างตัวเองอัตโนมัติได้ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์วิธีการทำความสะอาดเครื่องชงกาแฟ Gaggia Milano La decisa นะคะซึ่งเครื่องชงกาแฟตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าปุ่มอะค่ะให้เขาเนี่ยล้างตัวเองอัตโนมัติได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแชร์กันว่าวิธีการที่เราจะให้เขาล้างเองเนี่ยค่ะเราจะต้องกดอะไรยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะปิดร้านนะคะทุกวันเลยค่ะอันนี้คือสิ่งที่จะต้องทำนะคะเพราะว่าเครื่องชงกาแฟใช้งานมาก็จะมีพวกคราบผงกาแฟคราบน้ำมันกาแฟอะไรต่ออะไรพวกนี้เกาะติด shower อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะการทำความสะอาดด้วยผงล้างหัวกรุ๊ปแบบนี้นะคะก็จะทำให้ไปช่วยขจัดคราบแคลเซียมคราบน้ำมันกาแฟอะไรต่ออะไรนะคะแล้วก็ลงไป ทำความสะอาดท่อที่ลงไปน้ำทิ้งด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำความสะอาดกันบ้างค่ะเริ่มต้นนะคะเราก็จะมาเอาน้ำร้อนเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะแช่ก้าน steam นมก่อนนะคะเพราะว่าในระหว่างวันเราก็มีการใช้ก้าน steam นมเนาะทำฟองนมนู่นนี่นั่นนะคะเมนูกาแฟลาเต้คาปูอะไรก็ว่าไปค่ะเพราะฉะนั้นเน่จะเริ่มต้นด้วยการดึงน้ำร้อนออกมาก่อนนะคะ น้ำร้อน ดึงออกมา เน่จะใส่น้ำร้อนเนี่ยนะคะไปเกือบเกือบเต็ม pitcher เลยนะคะเพราะว่าจะได้แช่ก้าน steam นมให้ลึกมากๆเลยแบบนี้ค่ะเราจะใช้เป็น pitcher ใหญ่นะคะ pitcher สักประมาณตัวขนาด 600 ml อะค่ะแล้วเราก็แช่ไว้อย่างเงี้ยค่ะเท่านี้เองในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำความสะอาดหัวกรุ๊ปกันนะคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำความสะอาดนะคะก็1ก็คือมีแปรงที่จะไว้ทำความสะอาดแปรงหัวกรุ๊ป2นะคะนี่เป็นแปรงหัวกลมนะคะก็เอาไว้สำหรับเซาะตรงซอกที่เราใส่ไอตัวบาสเกตเข้าไปเนี่ยค่ะนะคะจะได้เข้าไปทำความสะอาดได้ลึกมากขึ้นนะคะแล้วก็เนี่ยจะมีฝาตันค่ะซึ่งมากับเครื่องเนี่ยมากับเครื่องเขาจะมีมาให้แค่ฝาเดียวนะคะแล้วเนี่ยจะมียางดำมาอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เขาล้างไปพร้อมกันเลยค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งค่ะก็จะต้องมีผงล้างเครื่องนะคะอันนี้เป็นผงทำความสะอาดหัวกรุ๊ปนะคะอันนี้เนี่ยใช้เป็นของแบรนด์ Evo นะคะก็ใช้ที่ตัวเองมีได้เลยนะคะค่ะเริ่มต้นค่ะเราก็จะมาเปลี่ยนบาสเกตก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็เอาตัวบาสเกตฝาตันเนี่ยค่ะงัดเขาอย่างนี้นะคะวิธีการงัดก็คว่ำลงอย่างเงี้ยค่ะให้เขางัดตัวกันเองอย่างนี้ได้เลยนะคะเอางัดเนี่ยงัดเข้าไปแล้วก็ค่อยๆแกะออกมาแงะออกมาเห็นไหมคะ อันนี้นะคะงัดมาได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็เอาฝาตันค่ะใส่เข้าไปแทนปึ้ง นี่เลยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะถ้าฝั่งที่เป็นยางดำถ้าเราจะใช้ยางดำก็เอายางดำวางลงไปอย่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดก่อนนะคะเอาแปรงอะค่ะแปรงเข้าไปก่อน ทีนี้ก็แปรงก่อนนะคะเปิดน้ำเอาแปรงเนี่ยขจัดคราบสกปรกก่อนนะคะประมาณหนึ่งแปรงเข้าไปให้ทั่วค่ะ แปรงสองฝั่งเลย แปรงให้ทั่วเลย พอเราแปรงแบบนี้แล้วค่ะตัวแปรงหัวกลมนะคะนี่ก็จะมีหากล่องอะไรก็ได้ค่ะใส่น้ำมานะคะแล้วก็เติมน้ำร้อนนิดนึงให้เป็นน้ำอุ่นค่ะแล้วเราก็เอาตัวผงล้างเครื่องเนี่ยนะคะเอาหย่อนลงไปสักประมาณครึ่งช้อนค่ะแค่นี้เองถ้าไม่มีช้อนตรงนี้ก็เนี่ยค่ะปลายช้อนนี่นะคะได้เหมือนกันหรือจริงๆแม้แต่ช้อนตรงนี้ก็ได้เห็นไหมคะเพราะว่าอันนี้นะคะตัวแปรงตัวนี้ค่ะเขาจะมีตรงนี้เป็นช้อนให้เราเหมือนกันนะคะคือถ้าเต็มช้อนเนี่ยก็คือ2มิลลิลิตรหรือว่า2กรัมนะคะคือเราจะใช้ปลายช้อนตรงนี้ตักเอาก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าในกระปุกมีช้อนก็ใช้ช้อนในกระปุกหรืออะไรก็ได้นะคะแต่เนี้ยก็คือใช้ตรงนี้สามารถตักได้เหมือนกันเสร็จแล้วค่ะเอาแปรงนะคะจุ่มน้ำยาค่ะแล้วเราก็เอาเข้าไปทำความสะอาดเนี่ยค่ะเขาจะไปเข้าไปแบบว่าไปซ้อตามในร่องนะคะเนี่ยเราดูนะคะพอขึ้นมาเห็นไหมคะน้ำมีความสกปรกแล้วเห็นไหมเนี่ย ทีนี้เราก็เนี่ยค่ะทำแบบนี้ไปนะคะเอาตัวผงล้างเนี่ยค่ะจะได้ไปช่วยทำความสะอาดตรงซอกๆนะคะตรงซอกๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย แล้วเราก็ทำอีกฝั่งนึงค่ะต้องบอกว่าเครื่องนี้วันนี้เนี่ยใช้นิดเดียวเองนะคะเห็นไหมคะมีความคราบสกปรกของกาแฟที่เกาะติดมาซึ่งตัวนี้เขาจะเข้าไปช่วยทำความสะอาดร่องเนี่ยค่ะร่องพวกร่องต่างๆนะคะ เรียบร้อยแล้วทีนี้ค่ะเราก็มาใช้แปรงนี้นะคะล้างอีกทีนึงแปรงหน่อย แล้วเราก็ตักผงล้างเครื่องนะคะใส่ลงมาที่ในฝาตันของเราได้เลยค่ะถ้าหากว่ามีช้อนก็ใช้ช้อนไม่มีช้อนใช้ปลายแปรงตรงนี้ก็ได้นะคะใส่ไปประมาณสักครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะประมาณสักครึ่งช้อนแบบนี้ก็ได้เนี่ยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะเดี๋ยวนี้ใส่สองฝั่งเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ไปเลย วิธีการเวลาที่เรานะคะต้องการที่จะให้เขาล้างตัวเองอะค่ะเอาใช้ระบบล้างอัตโนมัติอะค่ะให้เรากด2ปุ่มนี้นะคะปุ่ม1กับปุ่ม3อะค่ะกดพร้อมกันไปเลยค่ะอันนี้นะคะ กดพร้อมกันแค่นี้ค่ะเขาก็จะค่อยๆเริ่มของเขาแล้วนะคะเราสามารถทำพร้อมกันไป2ฝั่งอย่างนี้ได้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะก็ปล่อยเขาได้เลยเนี่ยเขาก็จะล้างเปิดปิดเปิดปิดของเขาไปเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีฝาตันอันเดียวเราไม่มีตัวยางอะค่ะก็ทำทีละหัวก็ได้แต่ว่าถ้าเรามียางดำก็ประหยัดเวลาเห็นไหมคะเราก็ปล่อยให้เขาทำงานไปแบบนี้ค่ะเขาก็จะมีการปล่อยน้ำออกมาแล้วก็มีการฟลัดกลับไป นะคะ เห็นไหมคะ ด้วยตัวเองปึ๊กปักปึ๊กปักเนี่ยเราไม่ต้องมาคอยยืนนับนะคะ 1 2 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ กดปึ๊กแล้วก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพอเขาได้เวลาของเขาอะค่ะเขาล้างครบวงจรของเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเป็นหน้าจอเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเราดูกัน ตอนนี้เราจะเห็นแล้วเห็นไหมคะ ฝั่งนี้ค่ะ หน้าจอกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ซึ่งจริงๆมันเร็วมากเลยเห็นไหมคะปึ๊กปักปึ๊กปักเห็นไหมดูมีความมีผงกาแฟเห็นไหมคะนี่สองฝั่งนี่อันนี้ต้องบอกว่าวันนี้เน่ใช้แค่ตอนช่วงที่ทำวิดีโอก่อนหน้านี้เองนะคะ คือการตั้งช็อตกาแฟเท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมเราก็จะมีความเห็นคราบของกาแฟเห็นไหมคะคราบความสกปรกของหัวกรุ๊ปต้องบอกว่าอันนี้เป็นแบบเห็นไหมเน่ใช้นิดเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอเสร็จแล้วค่ะ เราก็จัดการพอเราล้างด้วยน้ำยาเสร็จแล้ว เราก็ต้องล้างด้วยน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นทำความสะอาดตัวฝาตันของเรานิดนึงค่ะนี่นะคะ แปรงแปรงแปรงหน่อยค่ะ จะได้แบบว่าล้างพวกคราบน้ำยาออกนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไป เพราะฉะนั้นจะทำทีละข้างก็ได้ จะทำทีละสองข้างก็ได้นะคะ เหมือนกันค่ะ อันนี้กดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เขาเข้าวงจรเหมือนเดิม ปึ้ง ปึ้ง ง่ายเนาะ ดีจังเลย แล้วเขาล้างเร็วมากเลยนะคะ เราไม่ต้องยืนเฝ้าเลยค่ะ ฝั่งนี้เรียบร้อยเห็นไหมคะ พอเรียบร้อยเขาก็กลับมาหน้าจอปกติน้ำใสขึ้นแล้ว นี่เห็นไหมคะ อันนี้นะคะเราก็เวลาที่เราทำความสะอาดเวลาก่อนที่เราจะปิดร้านค่ะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ อันนี้แปรงอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาพวกด้ามชงอะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะ ก็เอาไปล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ ทีนี้มาถึงตัวก้าน steam นมที่เราแช่น้ำร้อนไว้ค่ะอันนี้ตัวน้ำร้อนก็คือจะเข้าไปเซาะนะคะ ตัวก้าน steam นมค่ะ เข้าไปเซาะไอตัวท่อนะคะ ที่เราใช้ในการทำฟองนมอะค่ะทำให้นมข้างในท่อเนี่ยก็คือมีความนุ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็จัดการเปิดได้เลยค่ะเนี่ยเพื่อเป็นการให้ไอ้น้ำเนี่ยน้ำร้อนเนี่ยเขาดันตัวนมที่มันเกาะติดอย่างเงี้ยค่ะ ไหลออกมานะคะ เป็นการทำความสะอาดข้างใน แล้วเราก็มาเช็ดข้างนอกให้เกลี้ยงสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้เองจบละทีนี้นะคะสมมุติว่าพอเราล้างเครื่องเสร็จแล้วเราอยากที่จะเอาเข้าโปรแกรมเป็นแค่ power off นะคะ หมายความว่าไม่ต้องการจะปิดบอร์ดใหญ่อะค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะที่เน่ได้แชร์ไปแล้วนะคะ เราก็แค่กดปุ่ม 3 ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราจะเรียก 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะคะ กดปุ่ม 3 ครั้งเอาไว้ประมาณ 5 วินาที แล้วก็มากดปุ่ม 5 นะคะนี่ก็กดนะคะ ประมาณ 5 วินาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากดปุ่ม 5 เห็นไหมคะ ตอนนี้พอมันเข้าปุ่มอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าโปรแกรม power off เรียบร้อยแล้ว เครื่องไม่ทำงานแล้วนะคะ แล้วพอพรุ่งนี้เช้ามา ถ้าเราอยากจะมาเปิดเครื่องเป็น power on ก็กดปุ่มนี้เฉยๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยแค่นี้ง่ายๆ มันก็จะเป็น power on ขึ้นมา อ่ะ กด off เหมือนเดิมนะคะเอาค้างไว้ประมาณ 5 วินาที แล้วก็มากดปุ่ม 5 ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองเรียบร้อย ง่ายเนอะดีด้วย ทีนี้เราก็จัดการเลยค่ะ แกะถาดเทิร์ดอะไรพวกนี้ทำความสะอาดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอยากจะปิดบอร์ดใหญ่ก็ ตัวปุ่มเปิดปิดก็คืออยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะเราก็มาปิดเครื่องได้นะคะอันนี้เนี่ยก็มาแชร์วิธีการทำความสะอาดค่ะคลิปวันนี้เป็นคลิปที่ทำความสะอาดนะคะมาแชร์วิธีการให้เขาทำความสะอาดอัตโนมัติด้วยตัวเขาเองง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะไม่ต้องมายืนเฝ้าและนับ 1-5 นับ 1-10 นะคะค่ะถ้ายังไงดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาค่ะหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ 093-556-9962 นะคะเผื่ออยากจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะถ้ายังไงแล้วเนี่ยดูแล้วชอบไม่ชอบก็บอกกันได้นะคะอยากจะแนะนำติชมอะไรได้หมดเลยค่ะอยากให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรหรือว่าเกี่ยวกับเมนูอะไรก็บอกได้นะคะนี่ก็จะได้หาความรู้ดีๆหาเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะดิ้งดิ้งกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับวิธีการล้างเครื่องชงแบบอัตโนมัตินะคะตั้งโปรแกรมล้างเครื่องชงอัตโนมัติเน่ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะกับเครื่องของ Gaggia Milano La Decisa นะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะขอบคุณค่ะ